ก่อนใช้ดูให้ดีเหรียญสิบกับเหรียญบาทนี้ผมรับซื้อ สี่หมื่น บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีพี่โซนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทแล้วก็เหรียญบาทนะครับได้มีพี่ท่านหนึ่งนะได้รื้อนะครับเหรียญนะเจอแล้วนำมาขายผมนะสี่เหรียญนี้นะครับฟังดีๆนะสี่เหรียญนี้นะครับรับเงิน สี่หมื่น บาทนะครับมาเป็นเหรียญสิบกับเหรียญหนึ่งบาทที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ยลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะเพื่อนๆแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับไลน์วันหนึ่งห้าหมื่นขั้นต่ำนะครับมันอ่านไม่ทันจริงๆผมไม่มีแอดมินนะครับพยายามจะอ่านทุกข้อความด้วยตัวเองครับสวัสดีนะครับพี่ต้นไม้นะฮะบอกว่าวันนี้มาทันนะครับพี่ศักดาส่งไลน์มานานแล้วไม่อ่านนะครับรบกวนพี่ศักดาส่งเข้ามาใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนตัวยงทุกท่านเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะฮะนี่ใครแชร์ขอให้รวยนะครับใครแชร์ขอให้รวยนี่ขอแชร์ก่อนวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญแบบนี้ครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญแบบนี้ครับเป็นเหรียญที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับอ่าเดี๋ยวขอแชร์ก่อนจ้ะมาแชร์ครับแชร์ครับนี่มาแล้วจ้าสวัสดีทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับอ่ามาครับมาครับใครที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับที่เคยใช้เหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับเป็นเหรียญสิบกับเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจให้ผมหน่อยครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจให้ผมหน่อยครับอ่าผมจะได้รู้นะว่าทุกท่านเนี่ยมีทุกท่านเนี่ยรู้อ่าว่าเราจะได้ดำเนินความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับนี่ครับเป็นเหรียญสิบกับเหรียญบาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันใครที่ล้วงในกระเป๋าแล้วเจอเหรียญพวกนี้กดหนึ่งกดหัวใจกดแชร์ให้ผมหน่อยครับอ่าเพื่อนๆครับใครที่เจอเหรียญพวกนี้กดหนึ่งกดหัวใจกดแชร์ผมนะครับระหว่างรอนะจ๊ะมีอย่างอื่นมาให้ดูครับอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทครับเพื่อนๆเป็นเหรียญห้าบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อนะครับแบบนี้นะครับขั้นต่ำเหรียญหนึ่ง สี่พัน บาทอ่าฟังดีๆนะครับเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นปีพศสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยขั้นต่ำ สี่พัน บาทนะครับสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่ฮะดูที่ตรงนี้ครับ ใครที่สนใจนะครับ capture เก็บไว้ดูเลยครับนี่ฮะเหรียญห้าบาทต้องเป็นปีนี้ครับปีพศสองห้าสี่ศูนย์ capture เก็บไว้ดูเลยครับกับขอบพระคุณนะครับสำหรับเลขหนึ่งแล้วก็หัวใจรัวๆนะครับอ่านี่ฮะเราจะได้รู้นะว่าผมไม่ได้คุยคนเดียวผมไม่ได้บ้าอ่า capture เลยนะครับอ่า capture ครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบที่ผมรับซื้อนะเหรียญหนึ่งสองถึงสามพันนะเพื่อนๆดูนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ปั๊มด้านเดียวนะเหรียญพวกนี้นะครับมีหลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนเป็นอย่างมากนะเพื่อนๆดูนะครับเหรียญปั๊มด้านเดียวพื้นผิวตรงนี้ต้องไม่มีรอยเจียนะครับขอบจะต้องตั้งแบบนี้นะครับใครมีนะเหรียญหนึ่งสองถึงสามพันบาทเนี่ยผมยินดีรับซื้อนะครับอ่าใครมีก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะนี่ฮะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทอันต่อไปเป็นอะไรครับอันต่อไปเป็นพระเลี่ยมทองครับเพื่อนๆอ่าอันนี้เป็นพระเลี่ยมทองรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับเป็นพระเลี่ยมทองที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อนะรุ่นนี้นะครับแปดสิบปีกรมตำรวจตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆเนี่ยหลั่งไหลมาขายผมเนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากๆนะต้องบอกทุกท่านนะครับเป็นจำนวนเยอะมากๆผมยินดีรับซื้อนะครับให้ราคาดีกว่าร้านทองแน่นอนนะครับอ่ากราบขอบพระคุณทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย ท่านเด้อ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ครับมาอันนี้จะเป็นอะไรครับอันนี้เป็นเหรียญทองคำครับเป็นเหรียญทองคำที่ทำจากทองคำแท้นะครับอ่าเดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนี่เพื่อนๆใครมีเหรียญทองคำแบบนี้นะครับที่ทำจากทองคำนะเพื่อนๆฟังดีๆนะครับที่ทำจากทองคำแท้นะครับใครมีนะแล้วอยากจะขายนะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะหรืออยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านเนี่ยตามแผนที่เลยเพื่อนๆใครมีนะครับของพวกนี้นะครับห้ามนำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดอ่าเพื่อนๆฟังดีๆนะครับห้ามนำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาทอง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเป็นเสมาแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะเหรียญหนึ่งเกือบ สองหมื่น บาทนะถ้าเป็นเหรียญที่สภาพสวยนะครับใครมีก็ลองนับ add ไลน์ ไอ ดี หรือใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับมีของพวกนี้นะแล้วอยากจะขายนะสามารถนะครับ add ไลน์ ไอ ดี แล้วส่งรูปของเพื่อนๆมาประเมินราคาผมประเมินราคาให้ท่านส่งของมาทางไปรษณีย์ครับรับเงินสดเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยครับนี่ครับสำหรับ เหรียญทองคำครับเพื่อนๆอ่านี่นี่นี่มีให้เพื่อนๆดูนี่ครับ เป็นพระเครื่องครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆดูนะครับพระเครื่องหลากหลายแบบหลากหลายหลวงพ่อนะครับอ่าฟังดีๆนะครับพระเครื่องเนี่ยหลากหลายแบบหลากหลายหลวงพ่อผมรับเช่านะครับใครมีนะครับพระเครื่องพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนนะใครดูเก๊ผมไม่สนใครดูแท้ผมไม่สนผมดูชอบผมซื้อผมเช่าครับอ่าฟังดีๆนะผมไม่ใช่เซียนพระนะครับใครดูแท้ ผมไม่สนใครดูเก๊ผมก็ไม่สนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดผมชอบผมเช่าท่านแน่นอนครับสำหรับพระเครื่องนะครับนี่ฮะใครมีก็ add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะครับอ่าเดินทางมารับเงินสดกันได้ที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับอ่าสำหรับพระเครื่องครับมามามา เรามาดูกันดีเอาเรามาดูเหรียญชุดนี้กันดีกว่าครับ อ่าใครอย่าลืมครับใครมีเหรียญชุดนี้อยู่ในกระเป๋ารบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ใครมีเหรียญชุดนี้อยู่ในกระเป๋ารบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆหน่อยครับกำลังจะเฉลยแล้วครับอ่าเหรียญชุดนี้นะสี่เหรียญนะครับอ่าฟังดีๆนะรับเงินนะครับ สี่หมื่น บาททันทีนะครับใครมีนะครับแล้วเป็นที่สภาพสวยนะ มารับเงินได้นะครับส่วนมากเหรียญพวกนี้เวลาพบเจอนะจะพบเจอ จะบอกว่าไงอ่ะสมัยก่อนเนี่ยเขามีการพบเจอแล้วเขาก็เก็บ อ่าต้องบอกนะครับเขามีการพบเจอแล้วเขาก็เก็บไงพอเก็บปุ๊บมันก็เลยเจอแบบสภาพดีๆแบบนี้นะครับใครที่มีสภาพดีๆแบบนี้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทสี่เหรียญอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหรียญ สี่หมื่น บาทอ่าฟังดีๆครับใครอยากรู้นะครับโอ้กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับหัวใจทุกดวงนะครับที่กดให้ผมนะหัวใจแล้วก็ไลค์ทุกดวงนะครับขอบพระคุณครับมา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 ระหว่างเราไม่รอแล้วเราไม่รอโหมีคนกดหนึ่งมาเต็มเลย มีหลายท่านอยากรู้แน่เลยอะว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันดูยังไงเพื่อนๆดูนะครับใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีอะไรก็แล้วแต่นะก่อนจะใช้นะเพื่อนๆลองพลิกก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับก่อนจะใช้นะเพื่อนๆลองพลิกก่อนนะครับ อ่าเห็นอะไรผิดปกติไหมครับอ่าเดี๋ยวผมหยิบทีละอัน เพื่อนๆเห็นอะไรผิดปกติไหมครับ อ่า FC ของผมเห็นอะไรผิดปกติไหมครับ นี่อ่าเพื่อนๆดูครับนี่ฮะเหรียญแปลกแต่มีจริงครับแบบนี้นะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท รับซื้อนะครับใครมีก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะนี่แบบนี้ครับ หนึ่งหมื่น บาทนี่ฮะเฉลยดีกว่าเฉลยดีกว่าเหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญสิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับแต่เหรียญชุดนี้นะฮะมีความแปลกกว่าปกติแปลกกว่าปกติตรงไหนก่อนใช้ฟังดีๆครับก่อนหยิบใช้ก่อนใช้จ่ายเหรียญพวกนี้ดูดีๆนิดนึงนะครับเพราะจะทำให้บางเหรียญนะต้องบอกทุกท่านนะครับจะทำให้บางเหรียญเนี่ยมันมีมูลค่าสูงกว่าหน้าเหรียญ หนึ่งพัน เท่าเพื่อนๆฟังดีๆนะครับจากราคาสิบบาทถ้าของทุกท่านพลิกกลับมาแล้วเป็นแบบนี้ฟังดีๆนะครับนี่จากราคาสิบบาทนะฮะแล้วพลิกกลับมาเป็นแบบนี้นะครับที่มีพระเศียรทั้งสองฝั่งนะครับแบบนี้นะผมรับซื้อนะครับจากสิบบาท ฟังดีๆนะครับจากสิบบาทเป็นเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทอ่านี่ครับมีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าหน้าหลังเหมือนกันใช่ครับโอ้โห FC ของผมตอบมาเต็มเลย FC ของผมเนี่ยเริ่มเก่งนะครับเห็นไหมครับก่อนทุกท่านใช้จ่ายนะผมกราบนะครับกราบงามๆนะให้ทุกท่านนะครับดูตามแบบที่ผมบอกนะก่อนใช้จ่ายนะพลิกดูแค่นี้ครับ นี่ถ้าเกิดของทุกท่านเป็นด้านหัวหัว หรือก้อยๆนะครับฟังดีๆนะเป็นแบบหัวหัวหรือก้อยๆนะครับผมรับซื้อนะเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อนๆดูครับอันนี้เมื่อกี้เป็นด้านฝั่งพระเศียรนะครับอันนี้เป็นด้านก้อยครับอ่านี่ฮะแบบนี้ก็ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันเรามาดูนะครับนี่ขอบนะครับกันดราม่า ขอบเหรียญกันดาม่านะครับไม่มีร่องรอยการเจียนะเพื่อนๆดูนะครับไม่มีร่องรอยการเจียนะครับอ่ามีคนบอกว่าเหรียญแบบนี้ไม่เคยเห็นใช่ครับเหรียญแบบนี้หายากฮะราคาถึงแพงฟังดีๆนะครับจากราคาสิบบาทมันสามารถพุ่งไปถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทแล้วเหรียญพวกนี้นะครับบอกเพื่อนๆนะมีเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็เลยเป็นเครื่องยืนยันว่าเฮ้ยแบบนี้เหรียญสิบบาทเนี่ยมันมีออกมาจริงๆอ่าเพื่อนๆดูนะครับอันนี้เป็นเหรียญสิบแล้วอันนี้เป็นเหรียญบาทครับ เพื่อนๆดูนะใครมีเหรียญหนึ่งบาทนะครับก่อนจะใช้นะสังเกตนิดนึงนะครับแล้วลองหมุนนะนะเพื่อนๆดูนะครับสังเกตนิดนึงแล้วลองหมุนใครมีเหรียญหนึ่งบาทแล้วเป็นแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะหนึ่งบาทแลก หนึ่งหมื่น บาทคือ หนึ่งหมื่น เท่าอ่ะเพื่อนๆฟังนะครับหนึ่งบาทแลกหนึ่งบาทคือ หนึ่งหมื่น เท่านะครับใครมีก็ผมยินดีรับซื้อนะให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้นะฮะอ่านี่ครับสำหรับเหรียญบาทแบบนี้นะครับสี่เหรียญนะเพื่อนๆฟังดีๆนะครับสี่เหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่หมุนเวียนสามารถเปลี่ยนเป็นเงินฟังดีๆนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นเงินถึง สี่หมื่น บาทนี่ครับสี่เหรียญเนี่ยมาแลกผมได้นะ สี่หมื่น บาทผมยินดีรับซื้อจริงๆนะครับที่ออกมาพูดที่ออกมาบอกผมไม่ได้มาเพื่อปั่นราคาฟังดีๆครับผมไม่ได้มาเพื่อปั่นราคาผมมาเพื่อรับซื้อนะอ่าทุกท่านฟังดีๆนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับ กับเหรียญที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูฮะกับเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับใครมีก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาได้นะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีนะฟังดีๆนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยนะครับอ่านี่ฮะไม่ว่าจะเป็นพวกแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ